สวัสดีครับหมอโอ๊ตนะฮะวันนี้นะครับเราจะมาพูดกันถึงเรื่องสิ่งที่พี่หมอติดอยู่ภายในห้องกอล์ฟและคลินิกของตัวเองนะครับมีน้องหลายคนนะครับมาใช้บริการที่นี่ครับแล้วก็ถามพี่หมอครับสงสัยพี่หมอครับทำไมพี่หมอติดฟิล์มสองข้างไม่เท่ากันครับมองดูกระจกนะครับจากข้างหลังพี่หมอสีประมาณนี้ใช่ไหมเดี๋ยวแพนดูห้องกอล์ฟครับ นี่เห็นกระจกไหมว่าสองข้างอ่ะสีไม่เท่ากันในกล้องอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดมากนะแต่ก็เห็นอยู่นะเพราะว่ามันคนละสีกันเลยใช่ไหมซึ่งพี่หมอก็ได้ติดฟิล์มของลามิน่าไปก็มันเป็นฟิล์มติดในอาคารนั่นแหละแล้วก็ไม่ติดรถยนต์ด้วยซึ่งค้นพบว่ามันมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอ่ะที่หลายคนอ่ะไม่รู้เว้ยเกี่ยวกับเรื่องของฟิล์มวันนี้ก็เลยว่าจะมาเฉลยแล้วก็อธิบายให้คนฟังกันแล้วจะบอกทุกคนว่าจริงๆแล้วอ่ะฟิล์มที่ดำไม่ได้แปลว่าจะกันร้อนได้เสมอไปนะเว้ยอ้าวสงสัยแล้วสิป่ะไปฟังเฉลยกันฮะซึ่งเรื่องฟิล์มอ่ะมาจริงๆแล้วเนี่ยก็จะเห็นตามเนี่ยอาคารบ้านเรือนคอนโดรถยนต์ทุกที่ติดฟิล์มหมดครับแต่ว่าวัตถุประสงค์ในการติดฟิล์มแต่ละที่อ่ะมันก็ไม่เหมือนกันซึ่งพี่หมอก็จะพาไปดูเนี่ยคือรถยนต์พี่หมอเองมีแผนว่าจะเปลี่ยนฟิล์มที่รถยนต์เหมือนกันซึ่งพี่หมอไปออกรอบตีกอล์ฟบ่อยมากบางทีไปจอดกลางแดดแบบ4ชั่วโมง5ชั่วโมงใช่ไหมไอ้เหี้ยร้อนมากนึกว่าเตาอบนะซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันจะสามารถติดแบบกันร้อนได้ครับโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องลดแสงหรือว่าดำสนิทเสมอไปอ่ะเดี๋ยวมาดูปัญหาดีกว่าว่าทำไมพี่หมอถึงต้องเปลี่ยนฟิล์มรถยนต์ตัวเองครับผมซึ่งทำไมต้องพูดถึงรถยนต์ เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับคนไข้พี่หมอเว้ย เป็นเรื่องแบบตลกเล็กๆน้อยๆอ่ะ เดี๋ยวให้ดูภาพกว้างๆก่อน รถยนต์นี่ฝั่งขวาใช่ไหมเวลาคนไข้อ่ะขับรถทางด้านขวาเนี่ยนี่คือกระจกแดดแม่งมา และแม่งโดนอยู่ข้างเดียว คนไข้ผู้หญิงอ่ะเป็นฝ้าง่ายมากครับ แล้วเป็นฝ้าข้างขวามากกว่าข้างซ้าย อันนี้คือเจอบ่อยมากๆอ่ะหลักสำคัญเลยในการติดฟิล์มพวกนี้มันไม่ใช่แค่ดำอย่างเดียวนะเว้ยอย่างพี่หมอเนี่ยติดฟิล์มดำเห็นป่ะ ดำจนสะท้อนกลับเห็นหน้าเลยอ่ะดูสิเห็นป่ะดูในกระจกสะท้อนเห็นเลยอ่ะซึ่งมันไม่ได้แปลว่าดำอ่ะมันจะกันแดดได้อย่างเดียว เพราะว่ามันจะมีอีก 2 ค่าครับที่เราต้องรู้จักก็คือ TSER กับ IR 2 อันนี้ต่างกันยังไง เดี๋ยวอธิบายให้ฟังฮะ แต่ที่สำคัญทำไมถึงอยากเปลี่ยนฟิล์มรถยนต์ นี่มาดูครับผม มองแบบรวมๆอ่ะก็เป็นดูเป็นฟิล์มธรรมดาก็ดูดำดีใช่ป่ะอ้าวมองไม่เห็นข้างในเลย แต่มีปัญหาครับ มีใครเคยใช้ M-Flow ไหมครับ M-Flow คือเป็นแบบที่ขึ้นทางด่วนอะแบบจ่ายตังค์อัตโนมัติใช่ป่ะ ปกติไว้ข้างใน เจอยิงมาปุ๊บควรจะจับได้ใช่ไหมไอ้ฟิล์มเนี้ยพี่หมอไอ้เหี้ยจับไม่ได้ เกิดอะไรขึ้น ต้องตัดฟิล์มครับ <laughs> ทุกคนเห็นนี่ป่ะไอ้นี่คือเครื่อง M4 ของพี่หมออะเนี่ยตัดฟิล์มออกเป็นสี่เหลี่ยมเลยเว้ยเพราะว่าเครื่องไม่อ่านน่าเกลียดป่ะเชี่ยน่าเกลียดมากนะครับนี่เคยไปเห็นว่าทำไมถึงอยากจะมาเปลี่ยนฟิล์มเพราะว่าได้ไอเดียมาจากข้างบนด้วยเพราะว่าอย่างห้องก๊อฟเมื่อกี้เห็นป่ะข้างบนอ่ะเฮ้ยก็ดูแบบไม่ได้มืดมากไม่ได้มืดเท่ากระจกของพี่หมอด้วยซ้ำแต่กันร้อนได้ดีกว่าเยอะมากๆแล้วเขาบอกว่าไอตัวใหม่ของลามิน่ามันมีแบบพวกการรบกวนพวกคลื่นเนี่ยนะนั่นหมายความว่าเวลาเจอพวก M-Flow หรือว่าใช้สัญญาณโทรศัพท์มือถือหรือว่าอินเทอร์เน็ตอ่ะมันจะไม่รบกวนเลยเว้ยเมื่ออยู่ข้างในทีเนี้ยเมื่อกี้พูดถึง TSER กับ IR ใช่ป่ะมันคืออะไรเดี๋ยวไปอธิบายให้ฟังครับผมซึ่งได้เข้ามา part lecture อีกแล้วนะครับที่เมื่อกี้คุยกันอ่ะคือมีอะไร TSER กับค่า IR เฮ้ยมันต่างกันตรงไหน TSER มันย่อมาจาก Total Solar Energy Rejection หมายถึงพลังงานรวมของแสงอาทิตย์ทั้งหมดอะที่ถูกสะท้อนออกกลับไปเว้ย แล้ว IR คืออะไร IR ย่อมาจาก Infrared Rejection เฮ้ย ต่างกันนะ เพราะว่าอันนี้มันคือค่าการสะท้อนของ Infrared ครับ ซึ่งในความเป็นจริงอะ EIR มันเป็น subset ของ TSER เว้ย ไอ TSER มันจะแบ่งออกเป็น IR IR เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของ TSER นะ แล้วก็มีเป็น visible light หรือว่าแสงที่เรามองเห็น อันนึงก็คือ UV นั่นเอง Ultraviolet อีนี่แหละก็เป็นตัวสำคัญเหมือนกัน เพราะว่าอีเนี่ยทำให้เป็นมะเร็งได้รู้อยู่แล้วครับรังสี UV ควรทากันแดดควรอะไรใช่ไหมซึ่งพวกฟิล์มพวกนี้มันก็ควรที่จะสะท้อนไอ้พวก UV ออกไปด้วย ซึ่งเขาบอกว่าไอ้เรื่องความเข้มหรือความดำของฟิล์มจะมีผลจริงๆก็ต่อเมื่อมันเป็นฟิล์มคุณภาพสูงจริงๆ ดังนั้นเวลาเราซื้อฟิล์มหรือจะติดฟิล์มอะไรอย่าลืมเช็คค่า TSER ไม่ใช่ดูแค่ IR คือหลายๆที่บางทีมันจะเคลมแค่ว่าเอ้ย IR กันได้สูง IR กันได้สูงแต่ปรากฏแม่งไอ้เหี้ยกัน UV กับ visible light ได้ไม่ดี ซึ่งอย่างตัวที่พี่หมอวางแผนไว้อะไม่ว่าจะเป็นเนี่ยของไอ้กระจกเนี่ยที่ยังไม่ติดใช่ไหมแล้วก็รถยนต์ของพี่หมออะก็ใช้ของลามิน่าเหมือนเดิมแหละเพราะว่าเราลอง test มาแล้วว่าเอ้ยมันโอเคใช้ได้ทดลองมาตั้งครึ่งปีเนี่ยทีเนี้ยพวกเนี้ยอย่าลืมครับมันก็จะเช็คได้เหมือนกันอย่างของลามิน่าเนี่ยมันก็จะเช็คค่าต่างๆอย่างพวก TSER อย่างเงี้ยก็ต้องมีการตรวจสอบที่ได้มาตรฐานเขาได้รับการการันตีจากพวกสถาบันระดับโลกอ่ะก็หลายแห่งเหมือนกันไอ้รุ่นที่พี่หมอเล็งไว้อ่ะมันจะอยู่ประมาณ3รุ่นไอ้3ตัวเนี้ยคุณสมบัติค่อนข้างคล้ายๆกันมากๆหลักๆเลยนะก็คือไม่รบกวนสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่รบกวนสัญญาณโทรศัพท์อะไรประมาณเนี้ยแล้วก็มันช่วยลดการสะท้อนของคลื่นต่างๆได้ค่อนข้างดีมันก็จะมีอยู่3รุ่นนะครับได้แก่รุ่น Ceramatic Boost นะครับ EV Boost แล้วก็ Ceramic Iris Boost นะครับมีทั้งหมด3ตัวก็คล้ายๆกันลองไปอ่านดูในเว็บแล้วกันว่าใครชอบแบบสไตล์ไหนนะแต่พี่หมอคิดว่าไม่1ใน3ตัวนี้แหละนี่พอดีเลยพี่มอสผู้บริหารพี่อยู่พอดีใช้พวก Easy Pass ป่ะ
ใช่ใช่
มีปัญหาเรื่องแบบแม่งสแกนไม่ผ่านบ้างไหม
ผมต้องถอดให้เขายิงบาร์โค้ดทุกเกือบทุกรอบเลย เปิดกระจกให้เจ้าหน้าที่วิ่งมา
เหมือนของพี่เมื่อกี้เห็นป่ะเมื่อกี้ของพี่ก็ต้องตัดออกเห็นป่ะบอกแล้ว Easy Pass นั่นเป็นอีกตัวหนึ่งเว้ยที่แบบว่าฟิล์มมันไม่ดีอ่ะมันสแกนไม่ติดเลยเว้ย
เป็นพวกประหลอดอะไรพวกนี้หรือเปล่าไม่รู้เห็นเขาบอกไง อาจจะที่รถอาจจะเป็นแบบพวกฟิล์มประหลอดอะไรเงี้ย
มันสะท้อนเนี่ยมันสะท้อนเราก็คิดว่าเอ้ยประหลอดแม่งสะท้อนแสงแดดกลับไปใช่ไหมไม่ครับอย่างที่บอกไปไม่เกี่ยวนะเพราะว่ามันต้องดู TSER เป็นหลักนั่นเองก็โดยสรุปจากคอนเทนต์พันเนี่ยก็เลยแค่จะบอกเฉยๆว่าเฮ้ยการเลือกฟิล์มแบบหนึ่งไม่ดูความดำเสมอไปแล้วก็อย่าดูแค่ค่า IR เสมอไปให้ดูค่ารวมคือ TSER นะครับว่าได้ตามมาตรฐานไหมตรวจสอบให้ดีอย่างพี่หมอเนี่ยก็มันมีตัวแทนจำหน่ายเยอะของลามิน่าไม่ว่าจะเป็นติดรถยนต์หรือว่าตามอาคารอย่างเงี้ยมันหา contact ค่อนข้างง่ายด้วยแหละแล้วก็รับประกันนานเห็นว่ารับประกันตั้ง7ปีก็เรียกว่าติดแล้วก็อยู่กันยาวๆครับถ้ามีปัญหาก็อย่างน้อยก็สามารถคุยกับเขาได้นะครับเขาก็คุ้มครองเรานานอยู่ก็ตามประสบการณ์ผู้ใช้จริงนะครับ test มาแล้วทดสอบมาแล้ว work เดี๋ยวว่าจะติดซ้ำต่อถ้าใครสนใจหรือมีคำถามอะไรนะครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะอะไรตอบได้เดี๋ยวมาตอบมาจ้ะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ